นะคะนี้การเจรจา RCEP เนี่ยนะคะถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือ FTA ระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา 6 ประเทศนะคะนี่ง่ายที่สุดแล้วนะคะที่ ก็ ที่จริงแล้วอาเซียนก็มี FTA กับประเทศตั้งแต่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็อินเดียมีอยู่แล้ว แต่เป็น บวกหนึ่งนะคะคือบวกทีละหนึ่งทีละหนึ่งยกเว้นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ที่บวก2เลยนะคะนี้พอมา เมื่อสัก ปลายปี 5 ปีนี้ปีอะไร57 56ปีปลายปี 56นะคะก็เริ่มมีการเจรจานะคะประกาศเจรจาตอนกลาง ปีแล้วก็เริ่มเจรจาปลายปี 56นะคะตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ2ปีแล้วนะคะแล้วก็ตั้งตามที่ผู้นำทั้ง 16 ประเทศเห็นชอบร่วมกันก็คือพยายามจะให้จบภายในสิ้นปีนี้นะคะพร้อมๆกับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบนะคะนี้ RCEP เนี่ย เป็นความตั้งใจของอาเซียนนะคะที่ตั้งใจจะเป็นศูนย์กลาง เรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้นะคะภูมิภาคเอเชีย เนื่องจากว่าเรามี FTA อยู่แล้วแต่ละฉบับ แล้วแต่ละฉบับเนี่ยมันก็มี การลดภาษี การเปิดเสรี บริการลงทุน มีกฎถิ่นกำเนิดสินค้า มีกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่มันแตกต่างกันนะคะมันทำให้เกิดความยากลำบากต่อการที่จะใช้ประโยชน์ หรือภาคธุรกิจเขาก็บ่นกันมากนะคะอย่างที่มันสับสนยุ่งเหยิงไปหมดมันตีกันข้ามไปข้ามมา เราก็เลยพยายามจะ รวมทั้งหมดเนี้ยให้มันมาเป็นฉบับเดียวกันนะคะแต่ของเดิมก็ยังอยู่นะคะเพียงแต่ว่าฉบับนี้เนี่ยเราจะทำกฎให้ มันสอดคล้องกันมากขึ้นนะคะทำมีกฎถิ่นกำเนิดสินค้า โดยเฉพาะกฎถิ่นกำเนิดสินค้านะเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางการค้า เรื่องมาตรฐานสินค้า พยายามทำกฎเกณฑ์ให้มันมากขึ้น แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะพยายามให้มันมีการ จะว่าเปิดเสรีเพิ่มขึ้นกว่า FTA บวกหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าเราต้องมี มูลค่าเพิ่มนะคะไม่งั้นก็คงไม่รู้จะลงแรงลงทุนไปทำทำไมนะคะก็ต้องการได้ประโยชน์เพิ่ม แล้วในอีกนัยยะหนึ่งอาจจะพูดได้ว่าเราจะต้อง แข่งขันการดึงดูดการค้าการลงทุนเข้ามาสู่ภูมิภาคนี้ด้วย ท่านก็คงทราบว่าอีกฟากหนึ่งตอนนี้ก็มีทั้ง TPP นะคะต่อไปอาจจะเป็น FTAP นะรวมทั้งมีอีกอันหนึ่งที่ทางอเมริกาทำกับยุโรปด้วยนะมันก็มีหลายฉบับที่เราอาจจะต้องแข่งขันกันนะในโลกการค้าทุกวันนี้นะคะ เจรจามาแล้ว 6 รอบนะคะใน เราก็ มีความคืบหน้าทีละนิดทีละนิดดิฉันต้องบอกว่ามันช้ามากนะคะจนถ้าให้ดิฉันประเมินเนี่ยตอนนี้ 30% ยังไม่รู้ถึงหรือยังนะคะนี่ต้องพูดจริงๆเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมมันถึงช้าอย่างนั้นนะคะเพราะว่า16ประเทศเนี่ยในอาเซียนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันมากอยู่แล้วในเรื่องของระดับการพัฒนาพอไปเทียบอาเซียนกับประเทศอีก6ประเทศก็ยิ่งต่างกันหนักเข้าไปอีกพอไอ้ระดับการพัฒนาต่างกันความต้องการนะคะที่ความต้องการในการเจรจาท่าทีในการเจรจายิ่งต่างกันอีกมหาศาลมันก็เลยทำให้การเจรจาคืบหน้าได้ช้ามากนะคะที่ผ่านมา 6-7 รอบนี้ก็คุยกันหลักๆอยู่3เรื่องแค่นั้นเองก็คือเรื่องของวิธีการลดภาษีนะคะโดยเฉพาะ ที่เรียกว่าจะเอากลุ่มแรกที่จะลดเร็วกว่าเนี่ยเอามาก่อนนะคะเอามาลดไปก่อนอันนี้ก็อันที่1อันที่2ก็วิธีการเขียนข้อผูกพันในการเปิดเสรีบริการ อันที่3ก็คือวิธีการเขียนข้อผูกพันในการเปิดเสรีการลงทุนพูดกันอยู่แค่นี้นานมากแล้วนะคะ6รอบนี้ไม่ไปไหนเลยนะคะไม่ จนเมื่อวานนี้ก่อนที่ดิฉันจะมาเนี่ยนะคะจนวันนี้ก็ตามเนี่ยถามไปทางที่ ทีมเจรจายังตกลงอะไรกันไม่ได้เลยนะคะ พูดถึงวิธีการลดภาษีสินค้าอาเซียนเนี่ยมาในแนวกลางๆนะคะเอาเรื่องสินค้าก่อนแนวกลางๆคือประมาณ เปิดเสรีปานกลางพูดง่ายๆนะคะ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์มาเต็มๆนะคะมาเต็มๆจีน อินเดีย เกาหลีนะคะเกาหลีพวกนี้มาแบบต่ำมาก ญี่ปุ่นประมาณอาเซียนนะคะก็ใกล้เคียงกันเนี่ยท่าทีมันแตกต่างกันขนาดนี้นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยอินเดียยังต้องการคือพูดง่ายๆอินเดียเขาไม่ต้องการเปิดลดภาษีสินค้ามากมายนักอ่ะเขาต้องการด้านบริการเพราะเขาเก่งนะเพราะนั้นเนี่ยเขาต้องการให้มันการเจรจาสองอันนี้มันไปพร้อมๆกันด้วยนะนั่นก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้การเจรจาไปได้ช้าพอมาวิธีการ เปิดเสรีบริการนะคะคือเวลาเปิดเสรีบริการมันจะมีต้องมีข้อผูกพันเปิดอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็วิธีการเขียนตารางข้อผูกพันนี่ยังไม่เลิกเลยป่านนี้ยังไม่ได้เลยนะคะคือ ก็จะมีวิธีที่อาเซียนถนัดทำมาทุกฉบับก็คือวิธีการเขียนข้อผูกพันที่เราต้องการเปิดลงไป นะขณะที่ประเทศแบบออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ต้องการแบบที่ เปิดเอาเขาเรียกว่าอะไรฮะเขียนไอ้อันที่ไม่เปิดลงไปนะฮะnegative list อันแรก positive list อินเดียนี่ก็จะเอา positive อย่างเดียวนะฮะพอตอนหลังมาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันเอาลูกผสมเอาสองอันมาผสมกัน ก็ไม่ออกนะคะก็ทางอินเดียก็ไม่รับอินเดียยังไงก็ยืนยัน positive list วันนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะฮะพอมาลงทุนนี่อาเซียนทำมาทุกฉบับคือ negative list ก็คือเขียนไอ้อันที่ไม่เปิด นะฮะทีนี้อินเดียก็ไม่เอาอินเดียก็จะเอา positive list คือตอนนี้เนี่ยไอ้ลงทุนเนี่ย15 ประเทศจะเอา negative list อินเดียไม่เอานะฮะนี่เถียงกันมา6รอบเป็นแบบนี้มาตลอด ส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะเรื่องของ ถ้าอยู่ภายใต้สินค้าก็จะมีเรื่องแหล่งกำเนิดสินค้าเรื่อง มาตรฐานสินค้าเรื่องสุขอนามัยพืชเรื่องของ พิธีการศุลกากรนะฮะหมดยัง อันนี้ค่ะก็ไปได้เรื่อยๆนะคะไปได้เรื่อยๆเพราะมันเป็นเทคนิคนะคะมันยังไงในโลกนี้มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่วิธีนะคะ ก็ไปได้ประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าก็เพิ่งเริ่มเจรจาจริงจังนะคะไอ้เรื่องของกฎแหล่งกำเนิดสินค้าตอนแรกๆเลยลืมเล่าไปว่าทุกเรื่องเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่ามาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นไม่เคยมีเท็กซ์ไม่เคยเจรจายังไม่มีแต่ทุกคนยื่นข้อเสนอมาแล้วก็มา อธิบายเท็กซ์ของ you อธิบายข้อเสนอของ you นะฮะหรือบางอันไม่ถึงกับเป็นข้อเสนอด้วยซ้ำก็เรียกว่าเอกสารที่เรียกว่าเป็น non paper คือยังไม่ถึงกับเป็น proposal ด้วยซ้ำไปนะมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยแล้ว16ประเทศเนี่ยสมมุติมีแค่สักไม่ต้องถึงนั่นนะฮะอาเซียนฉบับหนึ่งอีกนั่น6ฉบับมี7ฉบับแค่นี้ก็คุยกันไม่จบไม่สิ้นแล้วนะคะกว่าจะอธิบายทำความเข้าใจกันมันถึงทำให้ ไปไม่ถึงไหนนะคะไปไม่ไกลนะ แล้วก็พอมาเรื่องของ สินค้าบริการลงทุนแล้วใช่ไหมฮะพอมาเรื่องของ ทรัพย์สินทางปัญญานะฮะทรัพย์สินทางปัญญานี่ชัดเจน อาเซียนอินเดียไม่เอาอะไรที่มากกว่า WTO แน่นอนชัดเจนนะฮะขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาต้องการให้มีความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็อยากจะให้มีการเข้าไปเป็นความตกลงฉบับนู้นฉบับนี้นะคะเกาหลีก็คล้ายๆกันนะคะแต่เมื่อวานทราบว่า ญี่ปุ่นอ่อนลงแล้วนะคะแต่เกาหลียังไม่อ่อนนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมัน ไม่ไปถึงไหนแล้วค่ะถ้าเป็นแบบนี้ยังไงทุกคนก็จะยืนหยัดว่าตามนี้แหละ WTO เท่านั้นนะคะถ้าตามไทยกับอินเดียกับอาเซียนนะคะ จีนก็คล้ายๆเรานะเพราะนั้นเนี่ยหลักๆก็จะอยู่ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลี พอมา competition policy นะคะอันนี้ก็คล้ายๆกันก็คืออาเซียนอินเดียพวกหนึ่งนะคะส่วนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้ก็จะมาไม่เขาเพียงแต่ว่ามีรายละเอียดเยอะเช่นเรื่องของการกำหนดเวลานะคะเรื่องของ การเปิดเผยข้อมูลนะคะหรือเอาเรื่องของ consumer คุ้มครองผู้บริโภคเข้ามาพันด้วยซึ่งอันนี้อาเซียนกับอินเดียก็ไม่เอาอีกนะคะ หนึ่งสองเดี๋ยวขอดูโพยนิดนึงนะมันมี11เรื่องทีนี้ก็มีนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ เรื่องของ อันนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือนะคะที่หลักๆตอนนี้ก็จะมีคุยกัน2เรื่องคือ e-commerce กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ SME แต่อันนี้หลักๆคือความร่วมมือแล้วก็มีเรื่องที่ทางญี่ปุ่นกับนิวซีแลนด์นะคะจะพยายามผลักดันนะคะก็คือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐแล้วก็เรื่องของแรงงานอันนี้ก็ปฏิเสธตั้งแต่ต้นเลยนะคะว่าไม่มีการคุยไม่มีคุยเรื่องนี้นะคะในณจนถึงวันนี้นะคะก็บอกไม่คุย นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ หมดแล้วค่ะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วก็องค์ประกอบของความตกลง RCEP นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของนักกฎหมายเขาที่จะคุยกันไปนะก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ
เรา
ค่ะ
ISDS นะคะในการ
มีแต่ว่าไม่เอา มี ISDS กับในเรื่องของการลงทุนมีนะคะแต่ว่าพยายามที่จะไม่เอาไปพันกับเรื่องอื่นๆนะคะคือ ISDS มันมีอยู่แล้วแต่ไม่พันกับเรื่องของเช่นบางคนจะเอาไปพันกับเรื่องของ การคุ้มครองการลงทุนก่อน pre-establishment นะคะก็เราก็ไม่เอานะคะไม่เอาไปไม่ไทยไม่เคยรับเรื่องพวกนี้นะคะ